เครื่องมือพิเศษชุดนี้ลูกค้าจะสั่งทำเป็นแบบ จับปาดชาม xmax แบบแท่งกลมนะครับ อันนี้เราจะเรียกแบบแบบปาดชามแบบแบบแท่งนะครับ ของลูกค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอ บางปะอินนะครับ จะเดินทางวันรับสินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างครับ ที บี อาร์ Racing Tool นะครับ สินค้าของทางร้านเราที่ทำคือจะมีสองแบบนะครับ เป็นแบบจานกลม จานกลมคือจับ ชาม ได้เต็มหน้านะครับ เวลาปาดจะไม่สะท้านนะครับ เวลาปาดกับกึ่งคีบแล้วก็ปาดหน้าชามปาดหน้าชามนะครับ จะเป็นแบบจานกลมแล้วก็ปาดได้เต็มหน้าครับ ส่วนตัวนี้แบบแท่ง จะเป็นแบบแท่งราคาจะประหยัดกว่าลงมาอีกนะครับ แต่ส่วนมากลูกค้าจะนิยมใช้คือแบบจานกลมนะครับ จะใช้ ดีกว่า แต่ราคาก็จะสูงกว่าครับ อยู่ที่ ทุนทรัพย์ของลูกค้านะครับ ว่าจะเลือกใช้แบบไหน นะครับ อันนี้จะเดินทางวันนี้นะครับ สินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง อันนี้จับแบบ ชามนอกแล้วก็ชามในนะครับ อันนี้ถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ก็ไปจับใน หัวจับของเครื่องกลึงแบบนี้นะครับ แล้วก็หันออก แล้วก็ชามมาจับนะครับ จะมีคลิปวิธีใช้อยู่ครับ อยู่อีกคลิปหนึ่ง ถ้าใคร ไม่เข้าใจวิธีการใช้คือขอคลิปคลิปเราได้ครับ แต่อันนี้จะทำคลิปว่าส่งของให้ลูกค้าแล้วชิ้นงานจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ หรือจะใช้เครื่องมือพิเศษอื่นๆ ก็สอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง ที บี อาร์ Racing Tool ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบจับ ปาดฝาสูบ แบบจับฝาสูบทำวาล์วแบบจับฟักเบ้าฝาสูบ บอกเขี้ยวนอกบอกเขี้ยวใน แกนปาดบ่าเป็นเกรดแข็งนะครับ เป็นเหล็ก เอช เจ ทู นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ อย่างดีนะครับ ชุดเครื่องมือพิเศษต่างๆ ที่ใช้ซ่อมรถยนต์และรถจักรยานยนต์สอบถามได้ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ